ของขายเยอะมากเลยครับ ร้านนี้ยี่สิบทุกอย่างยี่สิบ ยี่สิบบาททุกอย่างเลย โอ้ว้าว นี่ขนมปังเพียบเลย กินของกิน กินก็เยอะนะ เราจะชิมอะไรกันหน่อยไหม โอเคไปตอนนี้เป็นเป็นที่ขายของกันนะเป็นตลาดขายของกันนะ เป็นเยอะมาก นี่ไทเตอร์มาด้วยนะ โดนแน่เลย นี่มีที่ปักด้วยนะเพียบเลย ปืนเพียบเลย เออ ครับขอบคุณครับ ว้าวยำยำยำเรากำลังเข้าสู่ร้านของกินแล้วสวัสดีครับ ครับผม อ๋อ ครับใช่ครับกำลังตามหาเรืออยู่เหมือนกันครับตอนนี้ ครับผมใช่ใช่ใช่ ขอบคุณครับ ไม่เพอไม่เพอแม่ค้าแซวอุ้ยงูอย่างเหมือนเลย งูงู งูอย่างเหมือนเลยดูดิ โอ้เหมือนงูเลยตุ๊กแกก็มี ตุ๊กแก กะละแมขายด้วยนะ นี่ครับ ยิ้มยิ้ม จำได้จำได้เออไปเดินเที่ยวนะครับหนูน้อยไปเดินเที่ยวเนาะ ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเออนี่ อ่าจังดีจังดีบาย หนูน้อยหนูน้อยมาเดินเที่ยวพ่อนะ ต้องซึ้งเลยสวัสดีครับผม นี่อาหารญี่ปุ่นมีนะ นี่นี่นี่สักคำไหมสักคำไหม ว้าวกล้วยปิ้ง เหนื่อยสามแฉะ โอ้คนยืนรอเต็มเลยครับ ของกินเพียบเลย โอ้ดูดิน่ากินกันเลยครับผม ว้าว นี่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  มาเดินเที่ยวนะ ดีครับผมดีครับ ขอบคุณมากครับผมจริงเหรออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผมนี่แฟนคลับแฟนคลับ เอฟ ซี โอเคโอเคครับขอบคุณครับผม โอเคโอเคโอเค เอฟ ซี ติดตามอยู่ไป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 ต่อ โอเค สเปเนอร์ นี่ดีใจเรามาเจอ เอฟ ซี เลยเนี่ย เราจะเดินเข้าสู่ของกินเยอะแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้ยังมีของขายเนาะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับงานเจดีย์นะครับผมนี่ยังมีอีกหลายวันอยู่นะ เออ ยาวไปยาวไป ดองด้วย มีทะเลดองด้วยนะ เดี๋ยวน้ำปลาก็มี ครับผมเพิ่งเพิ่งจะลงเรือมาครับผมลงเรือมา
สนใจไหม
ไปก่อน
เออ
กินอยู่น่ากิน
มันดูน่ากินดีนะ ปลาส้ม
เดี๋ยวปีนี้ดูดิว่ากัปตันจะได้กินไอ้นี่หรือเปล่านะ อะไรนะ อะไรนะลูกจำปาดะนะลูกจำปาดะดูดิว่าไปเรื่อย
ไม่เอาไม่เอา
ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นจางร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับที่ไม่ถูกใจและค่อยซื้อหากันไปครับ
โดนัทก็น่าลองนะโดนัท
ยำยำครับโอ้
ไม้ละสามบาทครับลูกชิ้น
เออ
น่ากินไหม
หมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเราขายเพียงสองศูนย์สอง
สนใจไหมลองไหม กัปตันสั่งยำนะ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกหนึ่งสามสองศูนย์สองครับ
ไข่หมึก ไข่หมึกด้วย มีปูมี ขาไก่กุ้งมีนะ กุ้งผสม น่ากินน่ากิน นี่ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปอร่อยกันเนาะโอ้
ไม้ละชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับที่ว่าถูกใจและค่อยซื้อ
ฟิล์มกระจกนะจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาท
กะละแมเอามากะละแม
ถูกเลย กระจกนะจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกเลย
ครับ กะละแมด้วย ชิมหน่อยชิมหน่อยขอบคุณครับ
ฟิล์มกระจกนะจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกนะจ๊ะฟิล์มกระจก
อร่อยครับผม
ถูกเลย
ขอบคุณครับ
ฟิล์มกระจกนะจ๊ะ
นิ่มมากเลย
เป็นชาเขียว
เยอะมากเลย นะ กินนะ จะซื้ออะไรเปล่าเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะ
เจอของแล้วนี่ไง
ร้านนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ร้านนี้เปล่าแต่ซื้อไว้ก่อนก็ดีนะ นี่ร้านจำปาดะ เย็น ขนมลานปักใต้ด้วยนะครับนี่ นครศรีธรรมราชนะ นี่มาเจอแล้วนี่ ทอดทอด จำปาดะทอด อยากได้จำปาดะสุกสักลูกหนึ่งนะครับผม มีนะข้างหน้าเลยใช่ไหมครับได้เนาะเอออ๋อครับผม ครับผม เต็มเลย ตรงนี้เป็นไง เอาเอาลูกนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวแผลของนี่เลย แกงมาก็เป็นงี้แล้วนะ ตันเอาแบบทอดด้วยนะ มีได้แล้ว ปลาดะแบบทอดก็มีนะ อ๋อชลบุรีก็ อ๋อเจอแล้วครับผม เข้าไปครับตัวนี้เข้าไปเลยครับผมไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าครับมีหลายตัว อะไรอยู่ครับ แล้ว อ๋อเหรอ อาจจะเป็นอีกตัวนึงก็ได้ ครับ มาแล้วโอ้โหนี่นี่นี่ หลามหลามช็อตหลามช็อต อ่า เชิญครับผมเชิญเลยครับผม
ทอดออกมาเป็นบทกลอนกลั่น
เออ
ออกมาจากหัวใจ คำว่ารักที่เขียนไว้เอาว่าไงแจ็ค สแปร์โรว์เฮ้ย
เลยครับผมโอ้ศิลปินเดี่ยวศิลปินเดี่ยว
ว้าว
สวัสดีครับ ว้าวลูกชุบลูกชุบลูกชุบ ลองหน่อยไหม ลองหน่อยไหม ชุบ ชุบสี่ ขอบคุณครับสี่สิบบาทนะฮะ สวัสดีครับ อ๋อรถไต่ถัง บ้านผีสิง สวัสดีครับ
นะครับแล้วสนุกใจนะครับชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะบัตรหนึ่งใบขึ้นมาเดี๋ยวแถมไม่ได้ก็จะเอาไปเลยทีเดียว รับเพิ่มเติมหนึ่งร้อยสาวสวยด้านหน้านะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวได้
ครับ โอเค ขอบคุณลูกเรือขอบคุณกะลาสีทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เนาะ ไปก็คงต้องเดินต้องเดินทางข้ามเรือต่อ ข้ามฟากกันไป พระสมุทรเจดีย์กันต่อนะครับผมแล้วปีหน้าเจอกันใหม่เด้อ